สวัสดีค่ะ SANOYouTube นะคะ วันนี้นะคะที่วัดบ้านละเขตนะคะ ก็มี
ได้แล้วค่ะ
จับสอยดาวนะคะ วันนี้ได้อะไรโอ้ได้ครกค่ะ
สาค่ะได้ของ
โอ้ได้ครกได้สากนะได้ของคู่กันเลยนะคะ อันนี้หมดกี่บาทคะ
อ่ะ40 บาทเอง
อ๋อ40 บาทได้ครกนะคะ ได้ครกกระสากค่ะ ขนมนี่ก็ใช่เหรอ นี่จะได้ทั้งทำบุญแล้วก็ได้ทั้งของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ มาแลกกันก็กินอันตำน้ำพริกปลาทูเนาะพี่น้องนี่จ้าสอยดาวบ้านละเขตนะคะ ก็จะมีผ้าขาวม้ามีผ้าถุงแล้วก็ สินค้าเบ็ดเตล็ดมากมายนะคะ มานะคะ มาร่วมทำบุญกันนะคะ นี่สอยดาวยังอยู่เยอะเลย ค่ะก็เป็นครั้งแรกในการจับสอยดาวของเรานะคะ
ขอตังค์ไปซื้อน้ำหน่อย
อาจารย์เดี๋ยวยายจับสอยดาวก่อนนะคะ
ไปขอตังค์ก่อน
อุ้ย น้ำที่ไหนคะ20 บาท 20 บาทป่ะ จ้าบัตรละ20 บาทเนาะเดี๋ยวจะทดลองจับนะคะ แล้วเราก็จะมาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะได้อะไรกลับบ้านบ้างนะคะ นี่จ้าพี่น้องล่วงลงมาแล้วจ้าตอนนี้นะคะ เราก็ได้4 ใบแล้วนะคะ เหลืออีกอันหนึ่งค่ะเอาริมดีกว่าเนาะ นี่ดีกว่าอุ้ยมันมีคู่อ่ะ อันนี้เนี่ยเอาขาวดีกว่า นี่ ได้แล้วได้แล้วจ้า
ดีใจจัง
<laughs> แล้วเราก็จะมาลุ้นของกันนะคะ ว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ
แล้วเรามาช่วยกันแกะ
แกะแล้วลุ้น เดี๋ยวอย่า
ไอ้แบ เลี้ยงแบให้ยายหน่อย
นี่นะคะ เราก็กำลังแกะลุ้นกันอยู่นะคะ
โอ้ครับละเอียดมากเลย
นี่จ้า5 ใบนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะมาลุ้นรางวัลกันนะคะว่าเราจะได้ อะไรกันเอ่ยเราจะได้อะไรกันเนาะนี่เขากำลังดูให้อยู่ค่ะว่า ตะกี้5 ใบของเรานะคะ ว่าจะได้อะไรบ้าง โอ้อาจ้านี่ กำลังอยากได้ที่นอนอยู่ดีเอาว้าวว้าว
ถ้าหมดเยอะไหมเนี่ย
จับ100 บาทนะคะ มาดูกันนะคะเนี่ยว่าเราได้อะไรไปบ้างเอ่ย ดีใจจังเลย
1 2 3
นี่ค่ะ
บาง
เราจับ มอไซค์
ครบแล้วครับ5 ใบ
เราจับ สอยดาวครั้งแรกที่วัดบ้านละเขตนะคะ แล้วเราก็ได้รางวัลชิ้นใหญ่นะคะ
เข้ามาด้วย
เดี๋ยวเราจะเอาของกลับบ้านกันนะคะ ได้ผ้าขาวม้าด้วยค่ะ
ได้เฟบได้ผงชูรส
จ้า จ้านี่